สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกนะครับ กับหลังแคนาดาสิพาเซินนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้พาทุกคนไป เซินที่ไหนหรอกครับ แต่ว่าวันนี้จะก็ตอนนี้จะ วันนี้ก็จะมาเตือนภัยกันหน่อยครับ นะฮะให้ให้ระวังกันเอาไว้ นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถจะรู้ได้หรอกครับว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นมั่งนะครับ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะครับ มี แขก ที่ไม่ได้รับเชิญมาเยือนในยามวิกาลนะครับ ก็ เขามาโดยที่เราไม่ได้เชิญเขาเลยครับ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ มันก็อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ จึงอยากจะเตือนให้ทุกคนระวังเอาไว้นะครับ แต่บางครั้งมันก็อาจจะเป็นความสะเพร่าของเราหรือการหลงหลงลืมลืมนะฮะของเราที่ทำให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอาจเป็นได้ครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกคนระวังกันไว้หน่อยนะครับ เรื่องแบบนี้มันอาจเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ได้เลือกสถานที่นะครับ แม้กระทั่งที่ประเทศแคนาดานี้นะครับ ซึ่งเราคิดว่ามันจะปลอดภัยแต่ก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับ นะฮะแต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกครับ เรื่องนี้แต่ก็อยากจะเตือนภัยกันเอาไว้นะครับ ให้ทุกคนระวังและป้องกันตัวเองเอาไว้ให้ดีอย่าหลงอย่าลืมนะครับ นี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นเพราะตัวเราหลงลืมหรือเปล่าหรือว่า อะไร ยังไงนะครับ ก็ไปดูกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ครับ เชิญเลยครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างครับ ที่มันรื้อในรถ ไปดูว่ามันรื้ออะไรมั่ง มันเอาอะไรไปมั่ง ไปครับไปดูกัน ไปดูกันครับว่ามันรื้อเอาอะไรไปมั่ง ดูมันมารื้อรถ ประตูมันก็ปิดไม่แน่นไง ไฟก็ติด แบตก็เลยหมดไง ดู ดูมันรื้อรถ มันค้นของไปหมดเลย เอาอะไรไปมั่งก็ไม่รู้ แต่ถามภรรยาแล้วภรรยาบอก ไม่มีอะไรหาย เพราะว่าไม่มีอะไรสำคัญในเนี้ย ดูมันรื้อออกมาดิ เห็น ก็ไม่มีอะไรคงไม่มีอะไรหายหรอก อ่า น่าโมโหมาก เลวที่สุด แต่ก็บางทีก็อาจจะเป็นความสะเพร่าของเราด้วยก็ได้ที่ อาจจะลืมล็อกประตูหรือไม่ก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจ เป็นยังไงครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น สังเกตออกไหมครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรอ่าอืมลักษณะการที่เขาเดินมาเหมือนเขาคุ้นเคยกับสถานที่ตรงนี้มากเลย เหมือนเขาคิดว่านี่คือบ้านเขา นี่คือรถของเขา เพราะลักษณะที่เขาเดินเข้ามา เขาไม่ลังเลใจเลยนะครับ เดินเลี้ยวเข้ามาเลยครับ ไม่เกรงกลัวเลยว่าจะมีคนเห็นหรือจะมีคนมองดูอยู่หรือเปล่านะฮะหรือไม่เกรงกลัวเลยว่าตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดที่เขาติดตั้งเอาไว้จับเหตุการณ์อะไรต่ออะไรที่เกิดขึ้นแถวนั้นบ้างหรือเปล่าดูเขาไม่เกรงกลัวเลยครับเหมือนเขาจะรู้หรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจครับเขาเดินเข้ามาอย่างที่เขาไม่คิดว่าจะมีคนเห็นจะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่อะไรเงี้ยซึ่งเดินมาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาที่รถเลยนะฮะสังเกตเห็นว่าเหมือนในมือเขาอ่ะเหมือนจะมีกุญแจหรือว่ารีโมทนะฮะที่ที่ใช้บังคับเปิดประตูรถได้โดยโดยที่อะลามไม่ดังเลยฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาทำยังไงลองกลับย้อนไปดูอีกทีหนึ่งนะครับจะได้เห็นกันชัดๆนะฮะผมคิดว่าเขาในมือเขาต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งไม่กุญแจก็รีโมทแต่กุญแจผมว่าไม่ไม่น่าใช่หรอกครับน่าจะเป็นรีโมทที่อาจจะเป็นรีโมทพิเศษที่เขาที่พวกมิจฉาชีพมีชอบมีกันนั่นแหละครับเอาไว้สำหรับเปิดรถใครต่อใครที่เขาอยากจะเข้าไปรื้อค้นของที่มีค่าในรถนะครับแต่โชคดีครับแต่รถภรรยาของผมไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้เอาของมีค่าอะไรทิ้งไว้ในรถเลยครับเขาก็เลยไม่ได้อะไรไปนะฮะซึ่งมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าผมผมผมแน่ใจว่าเขาต้องมีรีโมทนะฮะนะเพราะผมผมสอบถามภรรยาผมว่าเขาล็อกรถหรือเปล่าเขาก็บอกเขาล็อกก่อนจะนอนเขาก็ยังมากดกดรีโมทล็อกรถอีกทีหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่ารถล็อกแล้วนะเก่งมากเลยพวกนี้ทำอะไรที่แบบแม้แต่ประเทศแคนาดานะครับที่เราคิดว่าเออจะปลอดภัยเงี้ยก็ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับให้ทุกคนระวังตัวกันหน่อยนะครับ make sure ว่าเราล็อกรถจริงๆนะครับหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่ให้เรารู้ว่ารถเราอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับยังไงก็ฝากเตือนภัยให้กับทุกคนนะครับให้กันให้ให้ระวังตัวกันด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ